สำหรับดีลประวัติศาสตร์ดีลนั้นอยากจะเห็นเหรียญนั้นครับ
เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนัง
โอ้อันนี้เป็นเหรียญอะไรยังไง
เป็นเหรียญเนื้อทองคำลงลงยาราชาวดีคือเป็นเหรียญที่มูลค่าสูง
อ่าครับ
มากเป็นเหรียญที่ผมว่าเป็นเหรียญปู่เอี่ยมเป็นพิมพ์ที่แพงที่สุด
อืมอ๋อในตระกูล
มูลค่าสูงที่สุด
เหรียญหลวงปู่เอี่ยมคือเหรียญนี้จะจะมูลค่าสูงมากที่สุดเลยแหละครับ
สูงที่สุดของปู่เอี่ยมครับ
พี่พี่ออสคิดว่าเป็นเพราะอะไร
เพราะอะไรหนึ่งเป็นทองคำ
อืมอืมอืม
นะครับแล้วลงยาปู่เอี่ยมท่านเนี่ยต้องมีทั้งหมดเนี่ยมีทั้งทองคำลงยาและไม่ลงยา
อืม
แล้วก็มีเนื้อทองแดงเนื้อเงิน
ครับ
เนื้ออาปาก้าแต่ว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่สุดยอดที่สุดคือสวยที่สุด
เป็นเหรียญรุ่นแรก
เป็นเหรียญรุ่นแรก
ปีไหนครับ
อันนี้คือเป็นสองสี่หกเก้ามันมันมีหกเจ็ดกับหกเก้าแต่ถือว่าเหรียญเนี่ยหน้ายันห้าหลังยันสี่เป็นเหรียญที่แพงที่สุด
อ่าอ่า ครับ ยันห้าคือตรงไหนพี่ออส
ด้านหน้านี่คือเป็นยันห้าแต่ด้านหลังเนี่ยคือยันสี่คือเหรียญเหรียญเนี่ยปู่เอี่ยมวัดหนังถ้ารุ่นแรกที่เขาใช้คำว่ารุ่นแรก
ขออนุญาตนะครับ
คือเป็นแบบนี้ในวงการเขาเรียกว่าเหรียญลงยาราชาวดีเป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยาก
ครับ
มากๆแต่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสมบูรณ์
วันนี้ขออนุญาตนะครับ
สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
ขออนุ